สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารสมอง Podcast ที่ให้คุณอิ่มทั้งความคิดและเติบโตทั้งชีวิต ผมอยู่กับคุณอีกครั้งในวันนี้ และวันนี้ขอพาคุณมาเปิดประตูสู่โลกอีกใบหนึ่ง โลกที่เราอาจยังไปไม่ถึง แต่สามารถเริ่มต้นจากจุดที่เราอยู่ โลกของความคิดแบบเศรษฐี หัวข้อของเราวันนี้คือ ฝึกตัวเองให้คิดแบบเศรษฐีก่อนจะมีเงินล้าน เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะในโลกความเป็นจริง มีคนจำนวนมากที่ได้เงินล้านมาแล้ว แต่สุดท้ายก็หมดไปภายในเวลาไม่นาน ในขณะเดียวกัน ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์ แต่ค่อยๆไต่ขึ้นไปเป็นเศรษฐีด้วยความคิดและการลงมือทำที่เป็นระบบ เราจะมาดูกันอย่างละเอียดครับ ว่าความคิดแบบเศรษฐีจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง คุณจะฝึกได้ยังไง และมันเปลี่ยนชีวิตคุณได้ยังไงบ้าง หนึ่ง คิดระยะยาว แม้จะลำบากในวันนี้ สิ่งแรกที่เศรษฐีทุกคนมีเหมือนกันคือ การมองไกล พวกเขาไม่ได้แค่ทำเพื่อตอบโจทย์วันนี้ แต่ทำเพื่อตอบโจทย์ ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ลองคิดภาพนี้ดูนะครับ ถ้าคุณต้องการกินผลไม้ในฤดูร้อนปีหน้า คุณต้องเริ่มปลูกต้นไม้ตั้งแต่วันนี้ เศรษฐีก็คิดแบบนั้นเลยครับ เวลาคนทั่วไปได้เงินเดือนมา เขาอาจคิดว่าจะซื้อโทรศัพท์ใหม่ดีไหม จะเที่ยวไหนดี แต่เศรษฐีจะคิดว่าเงินนี้เอาไปปลูกอะไรดีที่วันหนึ่งมันจะออกผลให้เรากินได้เรื่อยๆ นี่คือแนวคิดแบบ asset based thinking เขาไม่คิดแค่ได้มาแล้วใช้ แต่คิดว่าจะเปลี่ยนเงินก้อนนี้ให้เป็นสิ่งที่สร้างรายได้กลับมาได้ยังไง เขาอาจจะเอาไปซื้อหุ้น ลงทุนในความรู้ ซื้อเครื่องมือทำธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่ช่วยให้เงินมันต่อยอดตัวเองได้ การมองระยะยาวจึงเป็นจุดเริ่มของความมั่งคั่ง และที่สำคัญ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายระยะยาว สมองคุณจะเอาแต่หาความสุขระยะสั้น สอง มองว่าเงินคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย เศรษฐีไม่ได้หลงรักเงิน แต่หลงรักสิ่งที่เงินทำให้เกิดขึ้นได้ นี่เป็นความต่างใหญ่มากระหว่างคนที่หาเงินไปวันๆ กับคนที่เข้าใจคุณค่าของมัน เงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง ที่จะเพิ่มพลังให้คุณเลือกทางเดินชีวิตได้มากขึ้น คุณสามารถเลือกงานที่รักมากกว่างานที่แค่ได้เงิน คุณสามารถใช้เวลากับครอบครัวโดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้โดยไม่กระทบตัวเอง เศรษฐีใช้เงินเพื่อซื้อเวลากลับคืนมา พวกเขารู้ว่าเวลาคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดและจำกัดที่สุด ในขณะที่หลายคนทำงานหนักเพื่อเงิน เศรษฐีใช้เงินให้ทำงานแทนตัวเอง สาม เศรษฐีไม่อวดรวยแต่สะสมความรู้เงียบๆ ในยุคนี้เราอาจเห็นภาพคนอวดรถ อวดแบรนด์เนม อวดบ้านหรูเต็มโซเชียล แต่รู้ไหมครับว่า เศรษฐีตัวจริงหลายคนกลับใช้ชีวิตธรรมดามาก พวกเขารู้ว่าความรวยจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของที่ถืออยู่ แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างได้ซ้ำๆ หลายคนใช้พลังไปกับการทำให้คนอื่นเชื่อว่าเรารวย แต่เศรษฐีใช้พลังไปกับการสร้างสิ่งที่มีมูลค่าจริงๆ เขาเรียนรู้ทุกวัน ฟังมากกว่าพูด ทำมากกว่าโพสต์ เขารู้ว่า ยิ่งรู้มาก ยิ่งเสี่ยงน้อย เพราะในโลกธุรกิจ ความผิดพลาดเล็กน้อยอาจหมายถึงความเสียหายหลักแสนหลักล้าน สี่ มีวินัยมากกว่าความฝัน ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี แต่ไม่ใช่ทุกคนยอมทำในสิ่งที่คนรวยทำ เศรษฐีมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนสร้างได้ ไม่ต้องใช้เงินเลย คือวินัย วินัยในการเก็บเงินแม้จะมีน้อย วินัยในการอ่านหนังสือทุกวัน วินัยในการลุกขึ้นเช้ากว่าที่อยากจะทำ วินัยในไม่ใช้จ่ายเพื่ออวดใคร วินัยเล็กๆ นี่แหละ ที่กลายเป็น compound ผลลัพธ์ เหมือนดอกเบี้ยทบต้นวันแรกอาจไม่เห็นผล แต่พอผ่านไปปีที่ สาม ปีที่ ห้า มันจะโตแบบก้าวกระโดด และในวันที่คุณมีเงินล้าน มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณสร้างตัวเองมาแบบนั้นทุกวันอยู่แล้ว ห้า เศรษฐีเรียนรู้จากความล้มเหลว ไม่ใช่หนีมัน ทำแล้วล้มกับไม่ทำเลยเพราะกลัวล้ม ผลลัพธ์ต่างกันมหาศาลครับ ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จโดยไม่มีรอยแผล ไม่มีใครที่เดินมาถึงวันนี้โดยไม่มีน้ำตา สิ่งที่เขาทำคือเมื่อผิดพลาด เขาจะเรียนรู้และปรับปรุง ไม่ใช่ด่าตัวเองแล้วเลิกทำ เขามองทุกความผิดพลาดเป็นค่าเทอมของชีวิต เพราะค่าความรู้ที่ได้จากการล้ม บางทีมันมีค่ามากกว่าหลักสูตร เอ็ม บี เอ ทั้งคอร์สเลย และเศรษฐีรู้ว่าความผิดพลาดสอนเรามากกว่าความสำเร็จ ความมั่งคั่งทางการเงิน เริ่มจากความมั่งคั่งทางความคิด คุณไม่ต้องมีเงินล้านในบัญชีถึงจะคิดแบบเศรษฐีได้ แต่ถ้าคุณไม่คิดแบบเศรษฐีเลย โอกาสที่คุณจะมีเงินล้านในบัญชี ก็แทบจะไม่มีเลย วันนี้เริ่มเปลี่ยนวิธีคิดทีละนิด เปลี่ยนคำถามที่ถามตัวเอง เปลี่ยนวิธีมองเงิน เปลี่ยนวิธีใช้เวลา แล้วคุณจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ใช้เงินเลยสักบาท แต่มันให้กำไรมหาศาลในระยะยาว ขอบคุณที่รับฟังอาหารสมองตอนนี้ครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากกดติดตาม แชร์ให้เพื่อน หรือรีวิวสั้นๆ ให้รายการด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกลับมาฟังอีกในตอนหน้าที่เราจะมีเมนูใหม่ให้สมองคุณได้เติมพลังกันอีกเช่นเคย แล้วเจอกันครับ